สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะมาค่ะเพื่อนๆวันนี้ทานข้าวกันนะคะวันนี้วันหยุดนะคะ แล้วก็ทานข้าวกินอาหารเดนมาร์กคนแดนมาสองสามวันแล้วเบื่อวันนี้ทำอาหารกลางวัน อาหารเย็นค่ะใช่อาหารกลางวัน อาหารเย็นนะคะเป็นอาหารไทยด้วยค่ะ มาค่ะ นึ่งปลาค่ะนึ่งปลาใส่ใบกระเทียม ก็นึ่งแบบภาคเหนือนะคะใส่น้ำพริกแกงเผ็ด ค่ะ เดี๋ยวลง ลงสูตรไว้ให้ค่ะ นี่ค่ะ พุงปลานึ่งปลานิลนะคะ ก็มีน้ำจิ้ม ถ้าเราชอบจิ้ม มาค่ะแล้วก็น้ำแดง มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน ไม่มีข้าวเหนียวนะคะถ้าข้าวเหนียวกินด้วยน่าจะอร่อย หนาว เปิดประตู เย็น มันหยุดกินแต่อาหารฝรั่งเพราะว่าเขากินเทศกาล อีสเตอร์กันเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็หลานมาก็กินแต่อาหารฝรั่งกัน วันนี้ก็เลยจัดอาหารไทยเต็มๆเลย กินกับแจ่วบอง อร่อย ป่น กินกับน้ำเอ่อปลานึ่งกินกับแจ่วบองค่ะ อืมครับ น้ำจิ้มทะเลที่กินกับหอยมันเหลือนะคะ กินกับปลา แซ่บแซ่บค่ะ มาค่ะ ปลาหนึ่งปลานิลนี่ซื้อมาจากร้านร้านเอเชียนะคะ ตัวประมาณแปดร้อยกรัม ตัวใหญ่อยู่ค่ะ กินสองคนอิ่มละ น่าทำปลาเผานะคะเดี๋ยวน่าจะไปซื้อทำปลาเผาสัก หนึ่งก่อนค่ะถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะคะกินอร่อยอยู่ค่ะ นึ่งแบบภาคเหนือถ้าใส่ขมิ้นด้วยนะคะ พริกแกงเผ็ดดูเนื้อปลาค่ะ เจอก้าง วันหยุด ตั้งแต่วันพฤหัสพฤหัสพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ห้าวันหยุดติดต่อกัน เอ่อ ก็ ก็จะได้เงินนะคะไม่ใช่ไม่ได้เงินค่ะที่เดนมาร์กไม่รู้ที่ทางไทยได้หรือเปล่านะคะถ้าว่าเป็น วันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างนี้น่าจะได้เงินนะคะ ที่เดนมาร์กได้เงินค่ะ แต่นะทำเป็นเงินเดือนนะเขาก็ได้อยู่แล้วได้ตลอดนะคะแต่ว่าเขาจะไปสะสมให้ตอนสิ้นปีพอดีนะคะ เนาะ ก็เลยลุยงะลุยเที่ยวค่ะลุยเก็บหอยลุย ได้อยู่บ้านแล้วลุงก็ใจดีพาไปหนุนไปนี่ก็โอเคอยู่นะคะ มันไม่ได้กลับไทยนะคะปีนี้ก็ สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้กลับไทยปีที่แล้วอยู่ที่ไทย เป็นยังอยู่บ้าน ไปทุกปีไม่ไหวค่ะ หมุน <laughs> ผลิตแบงค์ไม่ทัน กินแต่จะกับน้ำเขาก็อร่อยนะคะ ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็ได้ ก็อร่อยค่ะ เพราะว่า สูตรแบบภาคเหนือเขาเนาะค่ะ อร่อยค่ะ ใส่ขมิ้นใส่น้ำปลาร้า ใบมะกรูดโรยแค่นั้นนะคะ แต่น้ำไม่มีใบมะกรูดนะก็ใส่ใบกระเทียมเอา จะถามว่ากินกับน้ำจิ้มอร่อยมากก็อร่อยนะคะอร่อยมาก เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีค่ะ อร่อย วันหยุดเนาะค่ะ กินแต่อาหารฝรั่งโอ้น่าจะเป็นนี่ละ ไม่กินก็ไม่ได้ขนบธรรมเนียมเข้าอย่างนั้นนะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามค่ะลูกเข้ามาเขาจะกินแต่อาหารฝรั่งเนาะค่ะ เราจะมานั่งกินอาหารไทยอยู่คนเดียวมันก็กระไรอยู่นะ นี่แหละค่ะชีวิตมาดาม จะเอาแต่ใจตัวเองน่ะไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องมีญาติมีตระกูลมีพี่น้องเขาเหมือนกันมีพ่อมีแม่มีลูกเนาะค่ะ เวลาลูกเข้ามาเราก็ต้องต้อนรับเราก็ต้องกินตามเขาอะค่ะ เวลาหิวมาก็แอบมากินเอาตอนเย็นที่ <laughs> ตู้เย็น จนก็รอจนเขากลับนะคะเขามาเขาก็จะมาเป็นวันเนาะค่ะประมาณนั้น นะคะ ตอนนี้ก็เลยนึ่งปลา จัดชวาคนเดียวเลยค่ะ อร่อยเลิศ อะไรอยู่ที่ไหนก็ขาดอาหารไทยไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำแดงค่ะ เทศกาลอีสเตอร์ก็จะกินอาหารฝรั่ง แต่ตอนเย็นๆมาวันก็ขอสักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะชีวิตมาดาม ไม่ได้อดอยากแล้วค่ะแต่ว่า ต้องตามเขาอะค่ะต้องตามเขาเวลาเราลูกเต้าเขามาญาติพี่น้องมานะคะ เราจะมานั่งคนเดียวโดนโถมันก็ไม่ไม่เหมาะไม่ไม่ไม่เหมาะสมเนาะค่ะเป็นแม่คนพ่อคนแล้วนะคะนะคะเพื่อนๆคะนะขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวน่าจะเขียนลงไว้ก็ ที่หน้านะคะ เผื่อใครสนใจเนาะแต่ก็อร่อยอย่างนี้นะคะอาหารภาคเหนืออาหารบ้านเราอาหารไทยอร่อยทุกชนิดค่ะคลิปนี้วันนี้ขอตัวแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะ ข้าวกับปลาเนาะค่ะนี่ค่ะ บายค่ะ